เขาก็ไม่มั่นใจว่ามีการทำการตรวจหรือเปล่านะคะ ก็
ชัดเจนเลยแล้วก็ใน
เท่านี้ค่ะท่านประธานรอบแรกในบางช่วงเนี่ยคือแทบแบบอ่านไม่รู้เรื่องเลยนะคะ ก็ อยากจะตั้งข้อสังเกตว่าจริง ๆ แล้วทุกหน่วยงานเนี่ยควรจะให้ความสำคัญกับเอกสารที่ส่งกลับมาเนาะอย่างน้อยที่สุดเนี่ยมันควรจะเป็นเอกสารแบบที่ท่านสแกนไฟล์ แบบไฟล์ที่มันสามารถ search หาคำเรียกว่า search หาคำได้ค่ะ คือสแกนมาอย่างนี้เนี่ยคืออ่าน700หน้าก็ ค่อนข้างที่จะแบบว่ายากยากมากพอสมควรนะคะ แล้วก็ขอเข้าถึง คำถามเกี่ยวกับเรื่องของมีสองเรื่องเนาะคือเรื่อง อันดับแรกคือหม้อแปลงไฟฟ้าของกรมทางหลวงเนี่ยคือเข้าใจว่ามันมีการที่ถูกโจรกรรมไปเนี่ย เยอะบ่อยมากเนาะแล้วก็ท่านก็ต้องตั้งงบประมาณมาซื้อของใหม่เนาะเอามาแปะของเก่า ทีนี้เนี่ยอยากจะทราบว่ามันมีวิธีการในการแก้ไขปัญหาในอนาคตที่ท่านวางแผนเอาไว้ไหมคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือไอเส้นมอเตอร์เวย์หรือว่าเส้นแบบว่าทางที่เป็นต่างจังหวัดอย่างเงี้ยเนาะคือจะมีการแบบว่าติดกล้องวงจรปิด หรือว่ามีแนวทางในการที่แบบว่าจะจัดการเรื่องการขโมยไอ้หม้อแปลงตรงเนี้ยยังไงได้บ้างคะแล้วก็ ถัดมานะคะเรื่องที่สองก็คือเรื่องไฟทาง คือถ้าในกรุงเทพมหานครเนี่ยมันก็ยังมีถนนหลายสายเนาะอย่างเช่นแบบเอกชัยบางบอนหรือว่า ตัดเอกชัยบางบอนออกมาเป็นกัลปพฤกษ์เนี่ยมันก็ยังเป็นถนนของกรมทางหลวงนะคะ ซึ่งมีปัญหามากๆก็คือว่าเรื่องของไฟทาง ก็คือเราแจ้งไปเนี่ยทางกรุงเทพมหานครก็ไม่สามารถที่จะมาเปลี่ยนไฟให้ได้เนาะเพราะว่า ก็ยังเป็นถนนของกรมทางอยู่ แต่พอแจ้งกรมทางไปเนี่ยคือบางทีนะคะ3เดือนครึ่งปีก็ยังไม่มีการมาเปลี่ยนเลย แล้วก็ประชาชนเนี่ยก็ผู้ใช้เส้นทางเนี่ยก็เดือดร้อนนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยมันมืดมากๆจริงๆ แล้วมันก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุนะคะ ซึ่งดิฉันก็ได้ตั้งข้อสังเกตไปเมื่อปีที่แล้วเนาะว่าอยากที่จะให้ท่านเนี่ย ใช้ทัฟฟี่ฟองดูในการที่ เข้ามารับเรื่องร้องเรียนจากประชาชนนะคะ เพราะว่าเวลาที่ประชาชนจะร้องเรียนไปที่กรมทางเนี่ยหรือว่ากรมทางชนบทเนี่ยมันคือเขาจะทำยังไงคือจะทำหนังสือหรือว่าจะแบบเดินเข้าไปบอกใครแล้วก็ ไม่สามารถที่จะติดตามได้ว่าเรื่องที่ร้องเรียนไปแล้วเนี่ยสุดท้ายแล้วมันได้รับการแก้ไขหรือยังหรือว่าอยู่ในขั้นตอนไหน ซึ่งปีที่แล้วเนาะดิฉันตั้งข้อสังเกตไป ไม่รู้ว่าท่านดำเนินการหรือเปล่าหรือว่าไม่ได้ทำถ้าอย่างนั้นปีนี้ดิฉันก็ขอตั้งข้อสังเกตอีกว่าทั้งกรมทางหลวงแล้วก็กรมทางหลวงชนบทเนี่ยควรจะเอาทัฟฟี่ฟองดูเข้ามาใช้นะคะ ให้ประชาชนเนี่ยได้ร้องเรียนเนาะไม่ว่าจะเป็น ถนนที่ชำรุดทรุดโทรมเสียหาย หรือว่า ไฟทางที่มันชำรุดหรือว่าเหตุอื่นๆนะคะ เพราะว่าประชาชนเนี่ยบางทีคือเขาฝากสสมาบอกแล้วเราก็เหมือนแจ้งไปทำหนังสือไปเนี่ยคือระหว่างทางเนี่ยเราไม่รู้ว่ากระบวนการมันไปถึงไหนแล้ว แต่ว่าถ้าสมมุติว่าแบบเอาทัฟฟี่ฟองดูเข้ามาเนี่ยมันอาจจะช่วยได้นะคะ ต่อมาก็คือ โครงการที่มีมูลค่ามากกว่า 1,000 ล้านบาทค่ะ คืออันเนี้ยไม่แน่ใจว่าถ้าเป็นเรื่องของการทำถนนเนี่ยมันจะต้องมีการคือถ้าเป็นโครงการอื่นที่แบบที่แบบว่าจะเป็นการก่อสร้างที่ไม่ใช่ถนนเนี่ยคือเข้าใจว่ามันจะมีแบบศึกษา feasibility หรือว่า ความแบบคุ้มค่านู่นนี่นั่นเนาะแต่ว่าไม่แน่ใจว่าถ้ายังเป็นของกรมทางหลวงทางหลวงชนบทเนี่ยมันต้องทำเหมือนกันไหมคะแล้วก็ สภาพัฒน์จะต้องแบบมีการประชุมร่วมกับสภาพัฒน์เพื่อที่จะเรียกว่ายังไงดี แบบร่วมกันตัดสินใจหรือว่าร่วมกันอนุมัติโครงการก่อนที่แบบไปถึงสำนักงบประมาณไหมแล้วก็อยากจะถามในโครงการที่มูลค่ามากกว่าพันล้านเนี่ยสองโครงการอันแรกคือทางหลวงพิเศษหมายเลข9นะคะอันนี้งบประมาณ 9,800 ล้านอันนี้อยากสอบถามว่า ไอทางหลวงพิเศษหมายเลข9วงแหวนตะวันตกเนี่ยคือทำไมจึงแบ่งช่วงบางขุนเทียนบางบัวทองออกเป็น PPP แล้วก็บางบัวทองไปถึงบางปะอินเนี่ยเป็นแบบรัฐลงทุน 100% ทั้งที่มันน่าจะต่อเนื่องกันนะคะอันนี้คืออยากจะสอบถามว่ามันทำไมถึงแบ่งแล้วก็ตัดสินใจยังไงว่าอันไหนจะลงทุนเป็น PPP หรือว่าอันไหนเนี่ยจะรัฐเป็นคนสร้าง 100% มันมีความแตกต่างกันยังไงในสองช่วงนี้นะคะแล้วก็ อยากจะสอบถามว่ามีการทำ EIA หรือว่า IEE หรือไม่นะคะไอโครงการนี้ถ้าไม่แน่ใจว่าเริ่มไปถึงไหนแล้วนะคะถ้ามีก็อยากจะให้ส่งกลับมาให้ด้วย แล้วก็โครงการที่2ก็คือนครราชสีมาปะท้ายนะคะอันนี้เนี่ย 2,860 ล้านคือดิฉันก็เข้าใจอะเนาะว่าถ้าสมมติว่าตัดถนนเนี่ยมันก็จะทำให้การสัญจรของพ่อแม่พี่น้องประชาชนเนี่ย มันก็สะดวกขึ้นด้วยแต่ว่าอันนี้เนี่ยคือท่านให้เหตุผลในเอกสารว่าเป็นการรองรับพืชสวนโลกด้วยนะคะ อันนี้เนี่ยคือดิฉันก็อยากจะสอบถามว่าอันนี้มันเป็นเหตุผลแบบประกอบการตัดสินใจเฉยๆก็คือแบบว่าตั้งใจจะทำอยู่แล้วอันนี้เนี่ยเป็นเหตุผลประกอบการตัดสินใจในการทำหรือว่ามันเป็นเหตุผลที่แบบเป็นเบอร์หนึ่งเลยที่จะต้องแบบทำถนนเส้นนี้เพราะว่าคือการลงทุนเกือบ 3,000 ล้านบาทเพื่อรองรับตัดถนนเพื่อรองรับอีเวนต์หนึ่งอีเวนต์เนี่ยคือดิฉันก็คิดว่ามันไม่รู้ว่ามันคุ้มค่ามากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะคะแล้วก็จากที่มีเพื่อนสมาชิกเนี่ยได้ถาม สำนักปลัด นายกนะคะไปเรื่องเกี่ยวกับพืชสวนโลกเนี่ยคือปี 72เนี่ยเข้าใจว่ายังไม่ชัวร์เลยว่าจะได้จัดหรือไม่ได้จัดแล้วก็ถ้าได้จัดเนี่ยคือได้จัดที่คลาสไหนนะคะแล้วก็ผลกระทบเรียกว่าผลเชิงบวกทางเศรษฐกิจเนี่ยคือมันมากมายมหาศาลคุ้มค่ากับงบประมาณประมาณ 3,000 ล้านเนี่ยที่ เราจะต้องแบบตั้งงบประมาณในการสร้างถนนเส้นนี้หรือไม่นะคะแล้วก็อยากจะสอบถามว่าเส้นเดียวกันเนี่ยคือมัน ซ้ำซ้อนกับเรื่องมอเตอร์เวย์หรือว่ารถไฟความเร็วสูงที่มันจะเป็นโครงการที่จะเกิดอยู่แล้วไหมคะแล้วก็ได้มีการทำประเมินเอาไว้หรือเปล่าแล้วตอนที่ท่านทำประเมินถ้าสมมติว่าท่านทำนะคะอันนี้เนี่ยไอ้นครราชสีมาป่าท้ายเนี่ยท่านได้ เรียกว่าอะไรคำนวณผลของแบบรถไฟความเร็วสูงหรือว่าคำนวณความคุ้มค่ากับเส้นอื่นๆที่มันจะเกิดขึ้นด้วยไหมคะ แล้วก็ สอบถามว่าโครงการนี้เนี่ยคือเขียนเอาไว้ในตารางเนาะว่ามันไม่ต้องทำ EIA ก็เลยอยากจะสอบถามว่าคือทำไมบางโครงการถึงทำ EIA บางโครงการถึงไม่ทำแล้วทำไมโครงการนี้ถึงไม่ทำนะคะ แล้วก็ต่อมาค่ะจะเป็นกรณีที่ มีเรื่องราวร้องเรียนทุจริตเกี่ยวกับของกรมทางหลวงนะคะอันแรกเลยคือดิฉันก็ติดตามเพจ แนวร่วมประชาชนนะเนาะที่เขาพูดถึงราวกันอันตรายของจังหวัดตรังนะคะ 3.1 ล้านที่ มาสอบคือทุบของเก่าแล้วก็ มาสร้างของใหม่นะคะคืออันนี้เนี่ยไม่แน่ใจว่ามันมีความจำเป็นอย่างไรทำไมถึงหลังจากที่ก่อสร้างเสร็จแล้วเนี่ยผู้รับเหมาก็มาทุบราวอันเก่าทิ้งโดยที่แบบไม่มีเหตุผลเลยนะคะแล้วก็ใครจะแบบว่ารับผิดชอบเรื่องการทำที่มันซ้ำซ้อนตรงนี้แล้วก็ อันถัดมานะคะก็คือ เรื่องเรียกรับเงินคืนเรียกรับเงินเวนคืนที่ดิน ขยายถนน เชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่นะคะอันนี้คือเจ้าหน้าที่กรมทางหลวง2รายถูกปปช.เรียกว่าสั่งจับกุมเนาะอันนี้ก็อาจจะอยากขอรายละเอียด ของการสืบสวนไม่แน่ใจว่าแบบไปถึงไหนอะไรยังไงแล้วแล้วก็เรื่องการเรียกรับส่วยรถบรรทุกทั่วประเทศมูลค่ากว่า120ล้านที่อันนี้เนี่ย ก็ตำรวจไปบุกจับเจ้าหน้าที่กรมทางหลวงนะคะที่เรียกรับเงินจาก รถบรรทุก คืออย่างในกรณีนี้เนี่ยก็อยากจะสอบถามว่า คือมันคงไม่ได้มีที่เดียวอะเนาะแบบพูดกันตรงๆไอ้เรื่องการเรียกรับส่วยรถบรรทุกเนี่ยอยากจะสอบถามว่าท่านได้ถอดบทเรียนแล้วก็จะมีการนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในการที่จะลด การเรียกรับส่วยหรือว่าลดการทุจริตคอร์รัปชันในหน่วยงานของท่านไหมคะ เพราะว่าถ้าไม่ทำเนี่ย คือมันก็อดสงสัยไม่ได้เนาะว่า เวลารับส่วยมาแล้วเนี่ยมันส่งต่อกันขึ้นมาข้างบนหรือเปล่านะเพราะว่าการที่ไม่ป้องกันการที่ทำให้มันปล่อยปละละเลยแล้วก็เหตุเกิดเหตุเดิมๆซ้ำๆเนี่ยในทั่วประเทศเนี่ยคือมันก็อดตั้งข้อสังเกตไม่ได้เนาะ นะคะอันนี้ก็อยากจะสอบถามว่ามีเทคโนโลยีที่จะแบบนำเข้ามาใช้หรือเปล่าทำให้อาจจะแบบว่าใช้ในการชั่งน้ำหนักหรือว่าในตอนจ่ายเงินเนี่ยคือทำให้มันเป็นแบบว่า cashless society ไปเลยของทั้งกรมทางหลวงแล้วก็กรมทางหลวงชนบทมีแนวทางไหมนะคะ แล้วก็ อันนี้ก็เช่นกันบุกจับหัวหน้าด่าน ด่านน้ำหนักวังน้อยนะคะอันนี้เรียกส่วยเป็นรายเดือน5 ล้านก็อยากจะขอข้อมูลนะคะคดีทั้งในกรมทางหลวงแล้วก็กรมทางหลวงชนบทที่ ถูกประชาชนร้องเรียนมาหรือว่าได้มีการบุกจับกุมหรือว่ามีการชี้มูลแล้วว่าทั้งในกรมทางหลวงแล้วก็กรมทางหลวงชนบทเนี่ย2 ปีย้อนหลังนะคะมีกี่คดี ได้รับการร้องเรียนกี่คดีแล้วก็สิ่งคดีที่อยู่ในกระบวนการของปปช.กี่คดีหรือว่ากระบวนการสอบภายในกี่คดีแล้วก็มีกี่คดีที่สามารถที่จะสืบแล้วก็ นำตัวข้าราชการเนี่ยทั้งชั้นผู้น้อยแล้วก็ผู้ใหญ่เนี่ยมาลงโทษได้นะคะอยากจะทราบว่ามีจำนวนเท่าไหร่ก็ขอให้ส่งกลับมานะคะให้ทางกรรมาธิการ แล้วก็ สอบถามเรื่องการถ่ายโอนภารกิจค่ะอันนี้เนี่ยคืออย่างตัวดิฉันเองเนี่ยอยู่ในกรุงเทพมหานครเนาะมันก็มีถนนบางเส้นที่ก็น่าตั้งคำถามว่าอย่างกรุงเทพมหานครเนี่ยคือเขา ท้องถิ่นกรุงเทพเนี่ยมีเรียกว่ามีศักยภาพในการที่จะรับโอนถนนมาแล้วก็ทำการดูแลด้วยตัวเองอยู่แล้วเนาะหรือว่าจะติดไฟหรือว่าจะซ่อมบำรุงถนนต่างๆเนี่ยคือมีศักยภาพพร้อมจะทำอยู่แล้วแต่ว่าทำไมบางอันที่มันอยู่ในแผนถ่ายโอนเนี่ยคือท่านยังไม่ถ่ายยังไม่ถ่ายโอนสักทีนะคะแบบอยากทราบแบบว่าความจำเป็นว่าแบบมันติดขัดหรือว่ามันอะไรยังไงหรือว่ากรรมาธิการหรือว่าสสในสภาเนี่ยสามารถที่จะช่วยยังไงได้บ้างให้มันเกิดการถ่ายโอนและมันก็ย้อนแย้งกันค่ะกับในพื้นที่ต่างจังหวัดในหลายๆพื้นที่ที่ดิฉันได้มีโอกาสเอากรรมาธิการติดตามงบไปลงพื้นที่มาเนาะคือบางที่เนี่ยคือเขาไม่พร้อมงบประมาณแบบเขาไม่มีสำหรับการ maintenance จริงๆอย่างเงี้ยคือท่านก็ถ่ายโอนซึ่งอ่ะโอเคก็ท่านก็บอกว่าตามงบประมาณตามกฎหมายเนาะแต่ประเด็นก็คือว่าไอการถ่ายโอนภารกิจไปเนี่ยท่านก็ต้องมีการตัดงบประมาณในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการ maintenance เนี่ยให้กับเขาไปด้วยไหมคะ คือถ้าท่านยังแบบว่าตั้งงบประมาณแบบ MA เท่าเดิมแล้วก็แบบถนนถ่ายโอนไปแล้วแต่ว่าไม่ได้เหมือนกับให้เงินในการ MA เขาไปด้วยเนี่ยคือเขาก็ไม่มีศักยภาพในการดูแลค่ะเพราะว่าแบบท้องถิ่นเนี่ยบางที่คืองบประมาณมันจำกัดจำเขียนจริงๆเนาะคือจะให้แบบว่ามาดูแลถนนเลนใหญ่ๆอย่างเงี้ยทั้งศักยภาพทางการเงินกับคนเนี่ยมันก็อาจจะไม่พร้อมด้วยอันนี้คือแบบ มันเป็นปัญหามาหลายปีแล้วไม่แน่ใจว่าแนวทางของท่านเนี่ยมีความคืบหน้าจากปีก่อนๆหน้านี้เนี่ยยังไงบ้างนะคะใกล้จบแล้วค่ะท่านประธาน อีกอันนึงนะคะก็คือไม่รู้คำถามที่เท่าไหร่แล้วแต่ว่าฝากจดทีนะคะ คำถามเกี่ยวกับสะพานทั่วประเทศค่ะที่อยู่ภายใต้การดูแลของกรมทางหลวงแล้วก็กรมทางหลวงชนบทคือแน่นอนว่าเราเพิ่งแผ่นดินไหวไปเนาะแล้วก็ที่พระรามสองเนี่ยมันก็มี เรียกว่าเป็นทางเนี่ยนะคะที่ประชาชนเหมือนกับว่าเฮ้ยพอหลังจากแผ่นดินไหวเนี่ยเขามองไปก็รู้สึกว่าเอ้ยไอ้รอยร้าวอันนี้เนี่ยมันไม่รู้ว่ามันเกิดก่อนหรือว่าเกิดหลังแผ่นดินไหวหรือว่า ก็เลยอยากจะสอบถามว่าทั้งกรมทางกับกรมทางชนบทเนี่ยมี มีการสำรวจไหมคะว่าหลังจากที่แผ่นดินไหวไปเนี่ยมันมี สะพานหรือว่ามีถนนเส้นไหนในการดูแลของท่านคือเน้นไปที่สะพานแล้วกันเนาะที่มันจะต้องแบบว่า ต้องได้รับการดูแลหรือว่าต้องได้รับการซ่อมแซมอันนี้ไม่แน่ใจว่ามีการสำรวจไปแล้วหรือไม่ถ้าสมมติว่าสำรวจแล้วเนี่ยข้อมูลที่มีอยู่ในมือท่านนะคะไม่แน่ใจว่าเก็บยังไงนะคะขอให้ส่งให้กับทางกรรมาธิการแล้วก็อยากจะให้ท่านลองตอบปากเปล่าว่า แบบมันทั่วประเทศเนี่ยภาพรวมคือมันเป็นยังไงเบาสุดหนักสุดนะคะแบบเป็นยังไงแบบลองเล่าให้ฟังสักนิดนึงเพราะว่าก็มีคนส่ง inbox มาเยอะเนาะแบบบางทีเห็นสะพานแบบอันใหญ่ๆที่มันแบบร้าวอย่างเงี้ยคือ